คุณครูมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของเรา เราสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้พัฒนาการเรียนการสอนได้หลายรูปแบบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้และทักษะที่จะพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
นโยบายทางการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนนะครับที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครู ไปสู่เป้าหมายจุดหมายสูงสุดของการศึกษานะครับโครงการ Classroom Tomorrow เนี่ยเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาระบบดิจิทัลต่างๆของโรงเรียนนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับกรุงเทพมหานครขอบคุณ สถาบันที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนสิ่งสะดวกต่างๆและก็สื่อเทคโนโลยีต่างๆทำให้คุณครู นักเรียน ได้มีความสุขมีความสนุกสนานมีการเรียนรู้มีการ ต่อยอดความรู้มีการระดมความคิดต่างๆนะครับนักเรียนสามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีม นะครับสิ่งที่โรงเรียนภาคภูมิใจที่สุดก็คือว่านักเรียนสามารถใช้สื่อดิจิตอลใช้สื่อ AI ทำอะไรต่างๆทำงานร่วมกันเป็นทีมทำงาน บางเรื่องบางราวเนี่ยเรายังคาดไม่ถึงว่าเขาทำได้ดีขนาดนี้การที่จะส่งเสริมศักยภาพครูให้ดีที่สุดคือต้องต่อยอดจากความรู้ที่อบรมที่พัฒนามานะครับเมื่อต่อยอดผมพัฒนามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดไอเดียเกิดความคิดแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งกระบวนการหนึ่งในการที่จะสร้างครู ให้เป็นครู นะครับเมื่อการจะสร้างครูให้เป็นครูเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนางานตัวเอง การพัฒนางานตัวเองได้ดีที่สุดคือการสร้างสื่อ การสร้างสื่อที่ดีที่สุดก็คือการสร้างสื่อที่สามารถสอนให้นักเรียนเข้าถึงระบบการศึกษาได้ดีที่สุด
คุณครูมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของเรา และก็เด็กในยุคนี้ก็จะสนใจให้ความสนใจกับเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นคลังของความรู้ มีความรู้ที่ไม่สิ้นสุดค่ะ เราสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้พัฒนาการเรียนการสอนได้หลายรูปแบบทั้งสื่อใบงาน หรือความรู้ต่างๆ ที่จะพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ในห้องเรียนคลาสรูมของเราเนี่ยค่ะเราจะเน้นการใช้โปรแกรมที่หลากหลายนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน โปรแกรมหลักๆก็คือ Canva นะคะ Canva เนี่ยนำเข้ามาใช้เป็นการออกแบบสื่อการเรียนรู้ค่ะ และ Canva เนี่ยยังช่วยให้นักเรียนสามารถออกแบบผลงานของตนเองออกมาเพื่อให้คุณครูได้ รู้ถึง ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนด้วยค่ะ โปรแกรมต่อมาเป็น Spatial IO นะคะ เราจะนำผลงานของนักเรียนนะคะ เข้ามาสร้างโปรแกรมนี้ช่วยสร้างพื้นที่แสดงผลงานของนักเรียนเป็นห้องเรียนเสมือนจริงได้ค่ะ เราจะนำผลงานที่นักเรียนออกแบบเนี่ยนะคะ มา บันทึกลงในห้องเรียนนี้ นักเรียนก็สามารถเข้ามาดูชื่นชมผลงานของตนเอง และผลงานของเพื่อนร่วมชั้นได้ด้วยค่ะ และโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะก็คือ AnyFit นะคะ เอามาทำเป็น e-book ค่ะ เราจะนำผลงานที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มาสร้างเป็นสมุด e-book สามารถเผยแพร่ให้ทั้งคุณครูเพื่อนร่วมชั้น แล้วก็ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเห็นผลงานของนักเรียนด้วยค่ะ คุณครูตั้งใจใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในทุกกระบวนการทุกขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้และทักษะประกอบการใช้คอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ นักเรียนจะได้ความรู้ที่หลากหลายค่ะ คุณครูก็เลยตั้งใจเอามาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งสื่อทั้ง กระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ขั้นประเมินผลของนักเรียนค่ะ และยังช่วยในการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน ให้คุณครูท่านอื่น และ ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ค่ะทำให้รู้สึกว่ามีแรงผลักดันที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆ และพัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อยากจะฝากให้คุณครูนะคะ ทุกท่านนะคะ ลองเปิดใจกับเทคโนโลยีค่ะ เปิดใจให้กับเทคโนโลยีสักนิด แล้วชีวิตคุณครูจะง่ายขึ้นค่ะ
สนุกดีค่ะ ได้เรียนรู้ได้ดูผลงานตัวเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะ ชอบเรียนเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ได้ฝึกพิมพ์มากขึ้นค่ะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาชีพและการใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นครับ ชอบตรงที่มัน มีแอปต่างๆสวยงามสีสันสวยงาม มีกิจกรรมให้ทำ มีเกมให้ทำมากมายครับ